ก่อนที่จะมารับชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอที่ปุ๊กทำให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันทุกๆคลิปนะคะ
นี่ ดูสิคะ ดูเนื้อในเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไม่มีสารกันบูดใดๆนะคะ โฮมเมดค่ะ ลองทำดูค่ะ กุนเชียงโฮมเมด by Pookky In Deutschland ค่ะ ลองทำตามกันดูเลยนะคะ รับรองสูตรนี้ อร่อย ปลอดสารกันบูดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปุ๊กช่อง Pookky In Deutschland นะคะ วันนี้ปุ๊กก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกุนเชียงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมการทำกุนเชียงกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูนะคะ ปุ๊กใช้เนื้อหมู 1 กิโลนะคะ แล้วก็มันหมูนะคะ มันหมูนี่ปุ๊กหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ 300 กรัมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดง 1 ถ้วยตวงนะคะ สีแดงผสมอาหารนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และผงพะโล้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เหล้าจีนนะคะ เหล้าจีนปุ๊กจะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สัดส่วนทุกอย่างไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบรสไหนหวานเล็กมันน้อย แต่การทำกุนเชียงนะคะ จะต้องมีรสชาติหวานนะคะ แต่ไม่ได้หวานเวอร์จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปุ๊กก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ เทลงไปค่ะ มันหมูนะคะ เทลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เทลงไปค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผงพะโล้ค่ะ เหล้าจีนนะคะ ปุ๊กจะใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เหล้าจีนค่ะ เกลือนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ
ปุ๊กก็จะเอาสีนะคะ สีผสมกับซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ละลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ นี่ค่ะ เราจะมาลงผสมกับหมูนะคะ นี่ค่ะ ตัวเนื้อกุนเชียงเราก็ได้แล้วนะคะ คลุกเคล้าจนเหนียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ พักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรา มา ยัดไส้กุนเชียงกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวเนื้อกุนเชียงเราก็พักครบเวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือยัดไส้กันเลยนะคะ วันนี้ปุ๊กก็จะใช้ปากขวดนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ1เส้น เดี๋ยวเราก็จะมาจัดไส้นะคะ เราก็จะมามัดปมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยัดไส้แล้วก็มัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่เตาอบกันนะคะ ขั้นตอนการอบใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ปุ๊กก็จะอบ ไว้ในเตาอบนะคะ ตั้งไฟแค่50องศานะคะ ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะแห้งนะคะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ กุนเชียงที่ปุ๊กอบไว้นะคะ ตอนแรกปุ๊กแขวนไว้นะคะ ตอนนี้ปุ๊กก็เอาลงมาเรียงในกระจาดอบอย่างนี้นะคะ ปุ๊กใช้เวลาอบ 6-7 ชั่วโมงนะคะ นี้เห็นไหมคะ ตอนนี้แข็งแล้วค่ะ ตอนแรกนิ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มแข็ง นะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะ เอามาหั่นและทอดให้ดูนะคะ ว่าเนื้อในเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ทอดออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ กูชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ มีความหอมของ ผงพะโล้แล้วก็เหล้าจีนนะคะ เนื้อกุนเชียงนะคะ จะแน่นนุ่มแล้วเด้งนะคะ เวลาเคี้ยว จะแทรกด้วยมันนะคะ เล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ แข็งแล้วก็แน่นนะคะ นี่ค่ะ กดให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะในการอบ แต่ถ้าใครจะทำครั้งหนึ่งทำเยอะๆได้ยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะลองทำดูก็แนะนำให้ ทำเยอะๆเลยนะคะ เราอบทีเดียวไม่ต้องเสียเวลาในการอบนะคะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ปุ๊กด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ